โอเคนะครับ ตอนนี้พ่อก็กำลังจะรับถ้วยรางวัลครับ
นี่นะครับสำหรับนะครับรางวัลสิบกิโลเมตรชายห้าสิบปีนะครับอันดับที่หนึ่ง นะครับสิบกิโลเมตรนะครับชายนะครับ เอ็ม ห้าสิบ นะครับคุณหนูการปาราครับเชิญเลยครับอยู่กลางเลยนะครับ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
อันนี้คนแรกครับ พ่อคนที่สองครับ
ไปอันดับที่สองนะครับ คุณหนูกรานการรักษานะครับ โอ้นะครับ นี้ตอนนี้สลับให้เป็นลูกนะครับถ่ายแทนแล้วนะครับ
สองสาม
สลับกันนะครับพ่อกับคุณลูกนะครับ ต่อไปคุณนิพนธ์เดี่ยวไทยสงฆ์ครับอันดับที่สามนะครับคุณนิพนธ์เดี่ยวไทยสงฆ์นะครับ
นี่
หนึ่งสองสาม
อ่า
อันดับที่สี่นะครับคุณชีพชูสุขครับ อันดับที่สี่นะครับคุณชีพชูสุขนะครับ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
และอันดับที่ห้านะครับคุณประกาศตามหาครับ ไม่ใช่นะครับเขาเขียนว่าให้ประกาศตามหาพี่ชื่ออะไรครับ คุณ คุณไพศาลไกรรัตน์นะครับเขียนมานะครับในรายชื่อประกาศตามหา
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม
ผมงงเหมือนกันนะครับ
ถ่ายภาพรวม
ไปครับ ต่อไปถ่ายภาพรวมครับ
ขยับขวาอีกครับ ขวาอีก
ครับลำดับต่อไปนะครับ ห้ากิโลเมตรนะครับ
โอเคครับ
อ่าโชว์ได้นะครับโชว์ได้
เอฟสองศูนย์ นะครับมีสองท่าน
หนึ่งสองสาม
นะครับ ห้ากิโลเมตรนะครับห้ากิโลเมตรหญิงยี่สิบปีนะครับสองท่านนะครับอันดับสองกับอันดับสามนะครับเชิญเลยนะครับ
โอเคนะครับ
อยู่ไหมครับคุณ
เรียบร้อยครับ
ภูมิพรัตน์ฐานะคุณอริยพรแก้วดวงแสง
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์พ่อนะครับ โอเคครับ เป็นไงครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านปลัดอาวุโสนะครับอำเภอบุงค้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
โอเคครับ บ๊ายบาย
เอฟ สองศูนย์ ใช่ไหมครับสองท่าน